สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 18 มีนาคมปี 68 เซ็ตบวก 5 จุด ปิดที่ 1,176 จุด มูลค่าซื้อขาย 39,000 ล้านบาท เป็นหลักทรัพย์และต่างชาติที่ซื้อสุทธิ เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวก โดยมีข้อมูลยอดขายปลีกเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่มีการจำลอง GDP ไตรมาสที่ 1 ยังหดตัว 2.1% ช่วงนี้เศรษฐกิจของสหรัฐยังอยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล รวมทั้งองค์กรทางด้านเศรษฐกิจ OECD ยังได้ปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจปีนี้ลง ทั้งเศรษฐกิจโลกและสหรัฐทำให้ดัชนีที่แสดงถึงความกังวล หรือ VIX ยังอยู่สูงกว่า 20 ครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มแบงก์และกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก Data Center ซึ่งล่าสุด BOI ได้อนุมัติการลงทุนอีก 3 โครงการมูลค่า 90,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามวันนี้ครม.ไม่มีวาระมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นต้องรอติดตามข้อมูลและลงทุนอย่างระมัดระวังด้วยครับ